แชมป์จัดไป จัดไป
จัดไป จัดไป
จัดไป
จัดไป แชมป์จัดไป
จัดไปอาทิตย์นี้ มิก้าชูนวลศรี แฟนสาวสุดเซ็กซี่
คุณได้แค่ดู
ใช่ดู
ผมได้ก่อนเลย
ใช่
ต่างคนต่างชอบถอด
พอแล้วพอแล้วพอแล้วแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง
ท้อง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 
ท้องอีกเหรอ
เขาเนี่ยแหละเพื่อนแกเรตเบล
วิ่งแล้วนะ
ผมว่าไม่
ทำไมถึงไม่โกอินเตอร์
แรมซี่อยู่อาร์เซนอล
ใช่ครับ
แกเรตเบลเป็นผู้เล่นที่แพงที่สุดในโลกอยู่เรอัลมาดริดอ่ะ อยู่ เวลาอยู่เห็นอย่างนี้อยู่คิดยังไง
ของรางวัลสุดเฟี้ยวแว่นเนย์มาร์เต็มเต็มโดนโดนใน
แชมป์จัดไป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมแชมป์พีรพลเอื้ออริยกูลครับ
และวิวพงษ์ชนกกันกลับค่ะ
ทุกวันอาทิตย์เวลาดีนะครับบ่ายโมงถึงบ่าย2 โมงมาพบกันนะครับกับผมและคุณวิวในรายการแชมป์
จัดไป
รายการสำหรับคนทุกเพศทุกวัยขนาดหมียังมานั่งฟังเลยนะฮะ
ถูกต้องพี่แชมป์นั่งนิ่งด้วย
แต่วันนี้หน้าน้องหมีอาจจะดูง่วงนอนสักนิดหนึ่งนะฮะฉะนั้นเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องที่ทำให้น้องหมีตื่นดีกว่า
ถูกต้อง
ก็คือเรื่องของรายการของเรานั้นครบนะฮะกีฬาบันเทิงวาไรตี้ทอล์กโชว์
ค่ะมีหมดแล้ว
แต่ที่เด็ดสุดคือ
รางวัล
เราแจกแหลกนะครับแต่มีเรื่องหนึ่งฮะคุณผู้ชมครับมี2รางวัลหลักๆที่ยังไม่ได้ออกนะครับก็คือทางด้านของแจ็คเก็ตมูลค่าหลักหมื่น ซึ่งมีลายเซ็นของน้องยายาอุรัสยาด้วยนะครับซึ่งเขาก็ถามว่าแชมป์จัดไปตอนแรก ที่ออกอากาศไปนั้น ในช่วงไตเติ้ลรายการเนี่ยมีคนดังรวมทั้งหมดกี่คน ที่พูดคำว่าแชมป์จัดไปยังไม่มีใครตอบถูกเราก็อยากแจกใจจะขาด
เห็นทีมงานบอกนะพี่แชมป์บอกว่าตอบยังไม่ถูกแต่ว่ามีใกล้เคียง
ใบ้นิดหนึ่ง
เอาเท่าไหร่ดีอะ
มากกว่า 20 แต่ไม่ถึง 30 นะครับคุณสามารถไปดูคลิปนะฮะเทปแรกย้อนหลังได้ที่อยู่ข้างล่างนี่แหละครับตอนแชมป์จัดไปพาทัวร์สวรรค์แล้วก็นรก แล้วก็สามารถที่จะตอบคำถามนะครับได้นะฮะเพื่อจะชิงแจ็คเก็ตแล้วก็ลายเซ็น
โอ้โหถ้าเกิดอยากได้เนาะ
อีกหนึ่งรางวัลที่ยังไม่ออกคุณวิวฮะ
ค่ะรางวัลต่อมานะคะก็เป็นเสื้อกับหมวกนะคะของบราซิลซึ่งคำถามแบบง่ายๆเลยพี่แชมป์ถามว่าช่วงที่3ของรายการแชมป์จัดไปเนี่ย ชื่อว่าอะไร
อันนี้ก็เป็นเสื้อยืดแล้วก็หมวกนะครับจากบราซิลเลย
มาไกลด้วย
ในช่วงฟุตบอลโลกนะครับส่วนวันนี้น่าจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะแจกรางวัล ใหญ่สุดๆนั่นก็คือมอเตอร์ไซค์พิเศษนะครับมอเตอร์ไซค์ที่เขาเรียกกันว่า2ล้อหน้ามีทั้งหมด 3ล้อก็คือยามาฮ่า
มากมาก ค่ะ ค่ะ
Tree City กฎกติกาชิงเป็นยังไงวิว
ง่ายๆเลยพี่แชมป์แค่เดี๋ยวนี้นะเขาฮิตใช่ไหมถ่ายแบบเซลฟี่เนี่ยกล้องหน้าถ่ายเสร็จเห็นหน้าตัวเองแล้วก็ถ่ายให้เห็นว่าข้างหลังรายการเนี่ยเราดูรายการแชมป์จัดไปอยู่ให้ติดทั้งหน้าเราแล้วก็ติดรายการด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็บรรยายใต้ภาพนะคะพิมพ์ว่าประทับใจอะไรในรายการส่งมาที่ Facebook นะคะในแชมป์จัดไปค่ะแล้วก็แฮชแท็ก
หัวเราะอะไรมีความสุขนะจะแจกของ
แล้วก็แฮชแท็กค่ะที่ยามาฮ่านะคะแล้วก็แฮชแท็กคำว่า Tree City ส่งมาเลยใน Facebook รีบๆนะคะเพราะว่านี่สัปดาห์สุดท้ายแล้วพี่แชมป์
คือหลายอาจจะยังสงสัยวันนี้เราได้คัดตัวอย่างแต่นี่ไม่ใช่ผู้ชนะนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวอันนี้คือตัวอย่างของคนที่ส่งมาใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้เห็นตัวอย่างชัดๆไปเลยลองชมดูครับ
แหม่ กัดเสื้อระวังเสื้อขาดนะพี่เฮ้ย โอ้โหพ่อหนุ่มคนนี้ก็เลี้ยงลูกไปด้วยดูแชมป์จัดไป นี่ขนาดแลบลิ้นเลยทีเดียวว้าว
ส่วนรายชื่อผู้โชคดีนะคะที่ได้รับรางวัลอื่นเนี่ยสามารถติดตามได้ใน Facebook ค่ะแชมป์จัดไปในตัวแฟนเพจค่ะ
นั่นแหละครับเรามีความสุขจริงๆนะครับที่เราได้แจกของให้กับทางด้านคุณผู้ชมครับช่วงแรกของรายการ
ถูกต้อง
Hot of the Week เรื่องสุดร้อนประจำสัปดาห์นะฮะมีอยู่เรื่องเดียวในสัปดาห์นี้คือฟุตบอลนัดประวัติศาสตร์ซึ่งเกิดขึ้นที่ประเทศไทยจาก2ทีมจากอังกฤษ
ฉลอง 25 ปี King Power กับการระเบิดศึกพรีเมียร์ลีก Friendly Match ของสโมสรยักษ์ใหญ่ครั้งแรกในเมืองไทย เมื่อจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้น้องใหม่ในพรีเมียร์ลีกความภาคภูมิใจของคนไทย ปะทะทอฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตัน กับความมันระดับพรีเมียร์ลีกที่คุณต้องไม่พลาด
As well to get to the byline. Knockout!
วันอาทิตย์ที่ 27 กรกฎาคม สนามศุภชลาศัย บัตรราคา 2,000 1,000 และ 500 บาท ซื้อบัตรด่วนวันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา ระเบิดความมันระดับโลกโดย King Power Duty Free
คุณผู้ชมครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับจิ้งจอกสยามความภูมิใจของไทยนั้นถือว่าเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จซึ่งเขาบอกว่าเวลาคุณต้องการจะประสบความสำเร็จนะครับมี3สิ่งสำคัญที่คุณต้องบริหารครับ
ก็มีบริหารเงิน
อันนี้ยากนะ
บริหารคนด้วยพี่แชมป์อันนี้ยาก
แต่วันนี้นะครับในช่วงง่ายๆโดนๆนะครับเราจะมามีเรื่องของการบริหารเวลา ทุกคนมีเวลาเท่ากันหมด
ค่ะ
และเราควรใช้มันยังไง วันนี้อธิบายง่ายๆครับเราควรจะบริหารเวลา ด้วยปรัชญา ลูกเทนนิส กรวด แล้วก็น้ำอัดลม
วิเกี่ยวกันยังไงเนี่ย
เกี่ยวกันยังไง
สงสัย
จัดไป
เหยือกเต็มหรือยัง ชายหนุ่มคนหนึ่งได้รับเชิญจากมหาวิทยาลัยเอกชนเพื่อให้ไปเป็นวิทยากรพิเศษสอนวิชาปรัชญาให้กับนักศึกษาปริญญาโทเขาเตรียมการสอนอยู่หลายวันจึงตัดสินใจจะสอนนักศึกษาเหล่านั้นด้วยแบบฝึกหัดง่ายๆแต่แฝงไว้ด้วยข้อคิด เขาเดินไปถึงห้องเรียนมาพร้อมด้วยของสองสามอย่างบรรจุอยู่ในกระเป๋าคู่ใจ เมื่อได้เวลาเรียนเขาหยิบเหยือกแก้วขนาดใหญ่ขึ้นมาแล้วใส่ลูกเทนนิสลงไปจนเต็ม พวกคุณคิดว่าเหยือกเต็มหรือยัง เขาหันไปถามนักศึกษาปริญญาโท แต่ละคนมีสีหน้าครุ่นคิดว่าอาจารย์หนุ่มคนนี้จะมาไม้ไหนก่อนตอบพร้อมกัน เต็มแล้วเขายิ้มไม่พูดอะไรต่อหันไปเปิดกระเป๋าเอกสารคู่ใจหยิบกระป๋องใส่กรวดออกมาแล้วเทกรวดเม็ดเล็กๆจำนวนมากลงไปในเหยือกพร้อมกับเขย่าเหยือกเบาๆกรวดเลื่อนไหลลงไปอยู่ระหว่างลูกเทนนิสอัดจนแน่นเหยือกเขาหันไปถามนักศึกษาอีกว่าเหยือกเต็มหรือยังนักศึกษามองดูอยู่พักหนึ่งก่อนจะหันมาตอบว่าเต็มแล้วเขายังยิ้มเช่นเดิมหันไปเปิดกระเป๋าหยิบเอาถุงทรายใบย่อมขึ้นมาเททรายจำนวนไม่น้อยใส่ลงไปในเหยือกเม็ดทรายไหลลงไปตามช่องว่างระหว่างกรวดกับลูกเทนนิสได้อย่างง่ายดายเขาเททรายจนหมดถุงเขย่าเหยือกจนเม็ดทรายอัดแน่นแทบล้นเหยือกเขาหันไปถามนักศึกษาอีกครั้งเหยือกเต็มหรือยังเพื่อป้องกันการหน้าแตกนักศึกษาปริญญาโทเหล่านั้นหันมามองหน้ากันปรึกษากันอยู่นานหลายคนก็เดินก้าวเข้ามาก้มๆเงยๆมองเหยือกตรงหน้าอาจารย์หนุ่มอยู่หลายครั้ง มีการปรึกษาหารือกันเสียงดังไปทั้งห้องเรียนจวบจนเวลาผ่านไปเกือบ5 นาทีหัวหน้ากลุ่มนักศึกษาจึงเป็นตัวแทนเดินเข้ามาตอบอย่างหนักแน่นว่าคราวนี้เต็มแน่นอนครับอาจารย์แน่ใจนะแน่ซะยิ่งกว่าแน่อีกครับคราวนี้เขาหยิบน้ำอัดลม2กระป๋องออกมาจากใต้โต๊ะแล้วเทใส่เหยือกโดยไม่รีรอไม่นานน้ำอัดลมก็ซึมผ่านทรายลงไปจนหมดทั้งชั้นเรียนหัวเราะฮือฮากันยกใหญ่ เขาหัวเราะอย่างอารมณ์ดีไหนพวกคุณบอกว่าเหยือกเต็มแน่ๆไง เขาพูดพลางยกเหยือกขึ้น ผมอยากให้พวกคุณจำบทเรียนนี้ไว้เหยือกใบนี้ก็เหมือนกับชีวิตคนเราลูกเทนนิสเปรียบเหมือนกับเรื่องราวที่สำคัญที่สุดในชีวิตเช่นครอบครัวคู่ชีวิตการเรียนสุขภาพลูกและเพื่อนสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่คุณต้องสนใจจริงสูญเสียไปไม่ได้ เม็ดกรวดเหมือนกับสิ่งสำคัญรองลงมาเช่นงานบ้านรถยนต์ ทรายก็คือเรื่องอื่นๆเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราจำเป็นต้องทำแต่เรามักจะบกมุ่นอยู่กับเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เหยือกนี้เปรียบกับชีวิตของคุณถ้าคุณใส่ทรายลงไปก่อนคุณจะมัวหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเล็กๆน้อยๆอยู่ตลอดเวลาชีวิตเต็มแล้วเต็มจนไม่มีที่เหลือให้ใส่กรวดไม่มีที่เหลือให้ใส่ลูกเทนนิสแน่นอนชีวิตของเราทุกคนถ้าเราใช้เวลาและปล่อยให้เวลาหมดไปกับเรื่องเล็กๆน้อยๆเราจะไม่มีที่ว่างในชีวิตไว้สำหรับเรื่องสำคัญกว่าเพราะฉะนั้นในแต่ละวันของชีวิตเราต้องให้ความสนใจกับเรื่องที่ทำให้ตัวเราและครอบครัวมีความสุขใช้ชีวิตหาเวลาไปตรวจร่างกายพาคู่ชีวิตกับลูกไปพักผ่อนในวันหยุดเล่นกีฬาร่วมกันสักชั่วโมง2ชั่วโมงเพื่อความสุขและความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิตเราต้องดูแลเรื่องที่สำคัญที่สุดจริงๆดูแลลูกเทนนิสของเราก่อนเรื่องอื่นทั้งหมดหลังจากนั้นถ้ามีเวลาเหลือเราจึงเอามาสนใจกับสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเรานักศึกษาคนหนึ่งยกมือขึ้นถามแล้วน้ำที่อาจารย์เทใส่ลงไปล่ะครับหมายถึงอะไรเขายิ้มพร้อมกับบอกว่าการที่ใส่น้ำลงไปเพราะอยากให้เห็นว่าไม่ว่าชีวิตของเราจะวุ่นวายสับสนเพียงใดในความสับสนและวุ่นวายเหล่านั้นคุณยังมีที่ว่างสำหรับการแบ่งปันน้ำใจให้กันเสมอ
โอ้โหพี่แชมป์จะบอกว่าเรื่องราวอันนี้นะคะให้ข้อคิดกับคุณผู้ชมมากๆเลยค่ะ
ถูกต้องฮะลองคิดดูจริงๆมันตรงนะ
ค่ะ
ว่าไอ้เรื่องที่เราไม่ควรให้เวลาเยอะเนี่ยเราก็เอาเวลาไปคิดถึงมันเยอะเหลือเกินส่วนสิ่งที่เราควรจะทุ่มเทเวลาให้เยอะเรากลับให้น้อยฉะนั้นผมว่าเรื่องนี้นะครับง่ายๆโดนๆไม่ว่ายุ่งแค่ไหนมันยังมีพื้นที่ยังคงมีโอกาสที่เราจะโชว์น้ำใจ ต้องให้กันเพื่อประเทศไทยของเราครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะเวลาของวิววันนี้นะคะยกให้เลยเลสเตอร์ซิตี้พี่แชมป์อยากไปดูแล้วว่า
อย่าไปดูนะคุณผู้ชมครับง่ายๆโดนๆครับช่วงหน้า Amazing Thailand ตั๋วเลสเตอร์ซิตี้กับนัดประวัติศาสตร์บอลอังกฤษมาเตะที่ประเทศไทยช่วงหน้ามันแค่ไหนมีช็อตเด็ดอะไรเรา
จัดไป
จัดไป